สวัสดีครับ อุ๊ อะไรวะเนี่ย อัดคลิปปุ๊บ อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เชิญผจญภัย อ่ะ ลองดูแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ เอาไว้ทีหลังดีกว่า คือวันนี้จะมาแนะนำเกมใหม่ เป็นเกม Tale of grimm ครับ ประมาณนี้ เป็นแบบ นี่ทุกคนอาจจะเคยรู้จักนิทานกริมอะไรอย่างนี้ พวกหนูน้อยหมวกแดง เกเทล เฮเซล อะไรพวกนี้นะครับ เนื้อเกมก็จะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่อีกมุมหนึ่ง เป็นแบบนานร้าย เป็นตัวด้านมืดประมาณนี้ดีกว่า เนื้อหาด้านมืดอะไรอย่างนี้ แบบอย่างเช่นหนูน้อยหมวกแดงด้านมืด ประมาณว่าปกติไปเยี่ยมคุณยาย ทีนี้ไปฆ่าคุณยายทันเองอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบ dark dark ตัวละครเป็นตัวร้ายแทนก็คือตัวละครน่ารักนะครับ ดูสิครับ ตัวละครน่ารักขนาดไหน ไหนให้ดูครับ เนี่ยโมเดลผมว่าน่ารักมากสำหรับเกมนี้ น่าสนใจนะ สำหรับใครที่แบบชอบซิมตัวละครสาวๆน่ารัก เกมนี้น่าสนใจเหมือนกัน โอเค อันนี้คือตัวละครที่ผมมี ทีมที่ผมมีอ่ะ ก็ทีมนี้เลย ตีสาวสวยสุดน่ารัก ปั้นน้อง เฮ้ย เผลอกดออก ปั้นน้องมาคนเดียว หนูน้องหมวกแดง นี่ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้ก็เก็บตัวสุ่มมาเยอะอยู่เหมือนกัน มาสุ่มโชว์ดีกว่า ว่าจะได้ตัวอะไรกันมั่ง ก็ที่จริงก็อยากได้หลายตัวนะ เดี๋ยวดูมีอะไรให้ซื้อไหม แบบจะได้สุ่มทีเดียวไปเลย ในคายเทมเลยลดตั้ง90แบบแหมใจดีจริงๆ ซื้อไม่ได้ น่าสงสารนะ ซื้ออะไรไม่ได้เลย โอเค ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ ก็ช่างมัน โอเค มาสุ่มดีกว่า ใจผมอะ นะ ผมไม่อยากได้ตัวซ้ำอะ ไม่รู้จะเอามาทำอะไรเนาะ แต่คืออยากได้นี่ มีตัวละครอีกเพิ่มเลยที่ผมอยากได้อยู่ไหนนะ นี่ไง นี่ไง 3 ดาว น่ารัก น่ารัก นี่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  โอ้โห น้องน่ารักมาก นี่ผมอยากได้คนนี้ ผมไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรอ่ะ ผมไม่เคยดูนิทานเรื่องนี้เลยอ่ะ นิทานตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่ดูน่ารักมาก อยากลองอยากได้อ่ะ น้องชื่ออะไรนะ เอ้ยทำไมอันนี้มันขึ้นบังจังเลย ควีนดอกจิก เฮ้ย นิทานกิมอาจจะเป็นพวกแบบไพ่ปะ แต่ผมไม่เคยอ่านอะเรื่องเนี้ย ไม่เคยดูเลย ตัวละครหนึ่งที่ผมอยากได้คือตัวนี้เลย ดู
They see me as an outsider, so I can only see them as coal ashes.
แม่มด ผู้เลอโฉม น่ารักปะ เออ น่าสนใจ คือแต่ผมอยากได้2ตัวนี้นะ มาลองสุ่มกันดูว่าจะได้ไหม ผมว่าโดนผมไม่น่าโดนแย่มาก ผมมีตั๋วอยู่ประมาณ7ใบ คิดว่าน่าจะได้นะ สุ่มเท10ครั้งไปเลยดีกว่า โอเค โอเค ไม่ต้องอ่าน คนไทยอ่านหนังสือวันละ2บรรทัดพอ โอ
All lives are miraculous melodies.
้ โอ้ยน้องน่ารัก เฮ้ย เกมนี้เรทเยี่ยมมากเลยนะ นี่5ดาวนะครับ เฮ้ย แตกง่ายอยู่เหมือนกันนะ ได้ตัวเดียวไม่เป็นไร โอเคนะ ได้มาตัวหนึ่ง ดีเมอร์ที่เกิน 30.8 คืออะไรวะช่างแม่ง โอเค ซูมต่อไป ปุ๊บ เฮ้ย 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 ทำไมเป็นสีดาวล่ะครับ ทำไมเป็นสีดาวล่ะครับ เฮ้ย เริ่มไม่มาแล้ว โดนเริ่มไม่มาแล้ว อีกทีนึง เฮ้ย เจ้าชายกบเฉย ไม่อยากได้ โอ้โห ของดีมันแอบอยู่ ของดีมันแอบอยู่ แต่อย่างนี้ เฮ้ย ทำไมมันได้เยอะจังเลยวะ เฮ้ย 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 เกมบั๊กปะเนี่ย <laughs> ทำไมผมได้5ดาวเยอะขนาดนี้เนี่ย โอเค กดอีกทีนึง อ้าว เพชรไม่พอแฮะ เหลือสุ่มทีละใบ ตัวอยู่อีก7โอเค ไป จะไม่ได้เลยนะ ตัวที่อยากได้ เดี๋ยวสุ่มทีละครั้งแล้ว โอ้ 4ดาว เฮ้ย เรทก็ไม่แย่นะ ค่าโชคดี30อ่ะ ค่าโชคดีไป 30 เอาไปอีก ยังไม่ได้ เฮ้ย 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 แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว ผมว่าแปลกๆแล้ว เบลล่า เบลล่าจากไหน เบลล่าใครอ่ะ พรเทพเจ้า ไม่รู้อ่ะ แต่น่ารักอยู่นะ โอเค ผมว่าโอเค โอเคอีกแล้ว <laughs> หมดตัว เฮ้ย ใช้ได้นะ แต่ว่าไม่ได้ตัวที่ตัวละครที่เราอยากได้เท่าไหร่ แต่ผมว่าอาจจะเติมนะ เกมนี้อาจจะเติมบ้าง แต่เดี๋ยวก่อน ผมว่าดูที่ได้อะไรมั่ง โอเค ได้ของมาเยอะเลย เฮ้ย ได้ตั๋วไหมอันนึง อะไรจะธรรมดา5ดาว ในตัวอีกอันหนึ่งเดี๋ยวซูมให้อีกรอบนึงผมว่ารอบเนี้ยได้ โชว์ป้าโป่งเป่งโป่งเป่ง เจออะไรอัปเดตเกมอะไรเฮ้ย <laughs> พออัดคลิปปุ๊บอะไรครับเนี่ยอัดนู่นอัปเดตนู่นอัปเดตนี่มั่วซั่วไปหมดแล้ว โอ้โหเนี่ยมันขัดลาภขัดดวง ดวงมันแตกอะดวงมันแตกเลย ดวงมันแตกเลย ดวงมันแตกไปเลยอะ นี่สุ่มได้10ทีไปสุ่มดีกว่า คันรับนี่ ไม่มีขาย เดี๋ยวสุ่มไปสุ่ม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  สุ่ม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 ให้หมดสุ่มให้หมด มันอาจจะมาออกตู้นี้ก็ได้นี่ก็บอกเลยโอ้โห5ดาวตัวซ้ำเสียดายจัง อยากได้ตัวใหม่อ่ะขอตัวใหม่ได้ไหมครับ ขอตัวใหม่ ขอตัวใหม่เฮ้ยตัวใหม่หน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหค่าโชคดีทำไมมันต่ำเตี้ยเรียดินขนาดนี้ อือหือ อือหือ ตู้นี้ไม่ดีตู้นี้ไม่ดีอย่าไปเปิด ตู้หลอกเมื่อกี้ตู้หลอกอย่าไปเล่นตู้นั้นนะไม่คุ้มไม่คุ้ม โอ้ยอะไรวะเนี่ยตัวละครเยอะจังเลย โอเคจัดทีมใหม่ดีกว่า นี่มีอัลบั้มใหม่มาด้วยโอ้โหน้องน้ำแข็ง เรียกน้องว่าน้องน้ำแข็งเฮ้ยได้เพชรมาอีก100
Love.
เฮ้ยถ้าสุ่มนี้มันจะ หมดตัวนะเพชรจะหมดตัวนะ สุ่มดีไหม คุณว่าสุ่มดีไหมอุ้ยดูอย่างนี้อุ้ยตีนางสาว สาวมิปปี้อะแฟรี่ตีแฟรี่จะมาครบแล้ว เปิดดีปะ เอ๊ะแต่เรายังไม่ได้ตัวที่ได้เลยนะ ถ้าเปิดอีกทีอาจจะได้ก็ได้ เบลล่า อะอะไรนะให้สุ่มอีกเหรอ เอ๊ะมันจะไม่ดีนะมันจะไม่ดีเอานะ มันจะไม่ดีเอานะครับ ไม่ได้เพชรมาอีกแล้ว อ่ะซับซีจริงๆเลยทำไมคนดูชอบให้ผมสุ่มไม่หยุดเลยอ่ะ
Let me soothe your soul.
เอ๊ะเดี๋ยวบัญชีผมก็พังหมดหรอก เอ๊ะไม่สุ่มแล้วไม่สุ่มแล้วไม่สุ่มแล้วไม่เอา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  ไม่เอาเอ๊ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกไม่เอาเอ๊ะไม่เอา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  โอ้ บอกไม่สุ่มไม่สุ่มไม่ฟังกันเลยเด้อ อะไรครับเนี่ยเริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้ว <laughs> หมดตัวแล้ว น่าจะได้แค่นี้แล้วอ่ะ โอเค ได้เยอะแล้ว เกมนี้ จัดทีมก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปสอนระบบการเล่น เป็นไอ้นี่ไม่น่ารัก เอาคนที่น่ารักก่อนละกัน นี่คนนี้น่ารัก นี่ก็น่ารัก นี่โอ้โห นี่น่ารักด้วยเหมือน กันใส่ไป
All lives are miraculous.
นี่น่ารักด้วยใส่ ด้วย
Some people are much uglier than beasts.
อีกคนหนึ่งใครดีอ่ะ นี่หรอ น่ารักเหมือนกันนะ เดือนนี้ดี นี่ก็ fairy เหมือนกัน โอ้มัน fairy หมดเลยอ่ะเราจะเอา
Apart from the genie, I can also.
fairy ใครดี fairy สีเขียวหรอ ไม่เอาอ่ะ ไม่แซ่บ ไม่แซ่บ สีแดง ผมว่าแซ่บสุด ไป จัดไป โอเค ดูตัวละครดีกว่า นี่
I always wonder which is faster, the burning fuse or the escaping cowards.
เลื่อน ขั้นไป ปั้นอยู่ตัวเดียว บอกแล้ว ปั้นตัวนี้ ตัวนี้น่ารักสุดก็ปั้นตัวนี้แหละ ตัวนี้ผมก็ชอบนะ แต่มาถึงเกมเขาแจกให้เลยอ่ะ ผมว่าน่ารักอยู่ เป็นไง อย่างนี้ทีมหลักทีมหลักเลย
Ah, loners love thorny roses.
โชว์โชว์ โชว์ นี่
All lives are miraculous melodies.
น้องน้ำแข็ง น้ำแข็งสองคน สวยอะ โมเดลน่ารักอะ โอ้ สวยสวย โอเค พอแล้ว พอแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เลยเถอะ ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม อย่าบอก อย่า ใครบอกไม่ยุติธรรมจะเตะ โอเค ลองเล่นสักหน่อยว่ะ ปึ๊บ ปั๊ม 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 เกมนี้ค่อนข้างง่ายนะ เป็นเกมแนวแบบ AFK นะ
Chins up, everybody.
เล่นง่ายๆ เราไม่ต้องกด skill อะไรเลย มาถึงเรากดปุ๊บเกมมันจะเล่นให้เล่นเอง เราก็แค่ดูโมเดลความน่ารัก การกด skill จบแล้ว
Float to hell.
เฮ้ย ง่ายนะ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องคิดอะไรมาก แบบเล่นง่ายๆเลย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> สอนเล่นอีกแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งสอนเล่นไม่เอา อ๋อ มาดูตรงนี้ก่อน แล้ว อ๋อ
I always wonder which is faster, the burning fuse.
กด ออก กดออกยัง ชนะให้เลยอ่ะ
I always wonder which is faster, the burning fuse or the escaping cowards.
คิดดูแล้วกัน เกม มันง่ายขนาดไหน เฮ้ย ผมว่าใครๆก็เล่นได้นะ แบบมันง่ายจริง ดูดิ ง่ายไม่ง่าย คิดดูเลย กดออกแล้วยังชนะ จะทำอะไรวะ อ๋อ นี่ใช่ นี่ เกมนี้แจกของเยอะนะ ดู นี่แจกตัวละคร นี่ตัวละคร SSR เลยนะ ไม่รู้เลย เขาเรียก SR ได้ไหม เรียก5ดาวแล้วกัน เนี่ยดูดิ ปุ๊บ ได้แล้ว
Flame in my heart will eventually melt everything.
เนี่ย แจก เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก เขาตีเลย เล่นให้ที เล่นให้ดูอีกรอบดีกว่า เกมเพลย์มันอาจจะไวไป อันนี้ออกไป นี่
We are the best companion to each other, aren't we?
ไป ไม่รู้ว่าตัวไหนโหดนะเกมเนี่ย คือก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันอะ แต่อันนี้คือแบบ จัดตามความชอบเลย น้องน่ารักเราก็เล่นอย่างนี้แหละ ไปลองเล่นดู อีกทีหนึ่ง ปั๊ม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 เนี่ยเล่นง่ายๆนะ โอ้โห ดาบยาวเฟื้อย ปักปัก โอ้โห ฟันชงเชงอุ้ย อะไรอะฟันตรงข้ามเป็นก้อนหินเหรอ ชนะแล้ว เห็นว่าเล่นง่ายมาก
Which is faster, the burning
โอเค ก็
or the escaping
พอแค่นี้ดีกว่า หอมปากหอมคอ แค่นี้ก็10 นาทีกว่าแล้ว คนดูอาจจะดูแค่5 นาทีก็ แค่นี้ดีกว่าเนาะ อัดไปยาวก็ไม่มีใครดู โอเค วันนี้รอบนี้ก็ลงคลิปไวอยู่ ไวมากเลย ปกติรอเดือน2 เดือนนะ จะอัดคลิปลงอีกรอบนึง นั่นแหละ โอเค นี้เป็นคลิปใหม่เนาะ เกมใหม่ด้วย อันนี้เพิ่งเข้าเลย เข้าปุ๊บอัดเลยเนี่ย เห็นเกมมันน่าสนใจไง เพราะใจมันก็ชอบนิทานกริมอยู่แล้วอะใครๆก็เคยอ่านเนาะ ตอนเด็กๆผมก็แบบอ่าน อยากเป็นนะนางเงือกอะ เฮ้ยมันเจ๋ง <laughs> ไม่มีใครอยากเป็นเหรอ ไม่มีใครอยากเป็นเหมือนผมเลยเหรอ หรือผม เป็นคนเดียว โอเคช่างมันดีกว่า ก็ใครสนใจลองโหลดมาเล่นได้นะครับ ชื่อเกมว่า Tale of grimm น่าสนใจนะ โอเค ก็จบคลิปแค่นี้ครับ ใครชอบก็ไปดูคลิปเก่า แต่อย่าไปดูคลิปแรก คลิปแรกผมว่าไม่น่าเบื่อ ว่าจะลบแล้ว แต่เก็บไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้โชว์ความอับอาย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ